ในตำนานพุทธประวัติ ถ้ามีคำถามว่า พระสิทธัตถะราชกุมารทรงประสูติคือเกิดวันเดือนปีอะไรและที่ไหน เมื่อประสูติได้สามวัน เมื่อประสูติได้ห้าวัน เมื่อประสูติได้เจ็ดวัน เกิดอะไรขึ้นกับพระองค์บ้าง เราจะตอบและอธิบายอย่างไร ตอบและอธิบายดังนี้ พระสิทธัตถะราชกุมาร ประสูติเมื่อวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก่อนพุทธศักราชแปดสิบปี ภายใต้ต้นสาระ ณ สวนลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะต่อกัน เมื่อประสูติได้สามวัน อสิตดาบสหรือกาลเทวินดาบส เข้าเยี่ยมและทำนายพระลักษณะว่า พระราชกุมารเป็นอัจฉริยะบุคคล มีพระลักษณะถูกต้องตามมหาบุรุษลักษณะ มีบุญญาธิการมาก จักได้ออกบวชบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกในโลก เมื่อประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพระราชบิดา เชิญพราหมณ์ร้อยแปดมาเลี้ยงโภชนาหาร แล้วทำนายพระลักษณะ โดยได้คัดเลือกพราหมณ์แปดคน ผู้รู้ไตรเพท และมีความชำนาญด้านการทำนายลักษณะ เข้าตรวจดูลักษณะและทำนายโชคชะตา พราหมณ์เจ็ดคนแรกตรวจดูพระลักษณะแล้ว ต่างก็ชูนิ้วขึ้นสองนิ้ว ทำนายเป็นสองประการว่า หนึ่ง ถ้าพระราชกุมารอยู่ครองคฤหัสถ์จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชผู้เป็นใหญ่ มีอาณาเขตครอบคลุมถึงสี่มหาสมุทร สอง ถ้าพระราชกุมารออกบวชจักได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกในโลก ส่วนคนที่แปด คืออัญญาโกณฑัญญพราหมณ์ ผู้มีอายุน้อยที่สุด ชูนิ้วเพียงนิ้วเดียว ทำนายเป็นหนึ่งเดียวว่า พระราชกุมารจักเสด็จออกบวช แล้วตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกในโลก และขนานพระนามว่าสิทธัตถะราชกุมาร เมื่อประสูติได้เจ็ดวัน พระนางเจ้าสิริมหามายา ผู้เป็นพระราชมารดาทรงสวรรคต เมื่อพระนางสวรรคตแล้ว ดวงจิตของพระนางก็ไปจุติเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นแล